สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู หลังจากที่เราหยุดช่วงสงกรานต์ไปสิบกว่าวันนะครับ หลังจากเราผสมเกสรไปแล้วนะครับ โหเละเลยครับ ดูครับดูครับ ไม่ได้แตกตัดแต่งกิ่งเลยนะครับ มาดูด้วยว่ามีการติดลูกไหม โอเคมีติดนะครับมีติดนะครับแล้วก็มีแบบฝ่อด้วยนะครับ โดนลม กิ่งหักบ้างนะครับ มาดูครับ โอ้นี่ลูกใหญ่นะลูกใหญ่แล้ว ป่าเลยครับเป็นป่าเลยครับ ผลงาน ดูครับ สิบเอ็ดวัน ดีที่ยังรอดนะครับ เดี๋ยว เราจะทำการตัดแต่งกิ่งนะครับ ให้ดูสวยงามหน่อย ดูครับ ดูครับเลื้อยมาเต็มไปหมดแล้วครับ ดูครับดูครับ ดูครับ สิบกว่าวัน สิบกว่าวันลูก โตขนาดนี้เลยนะครับดูครับ ดูครับ ยอด สุดยอดมากครับ แสดงว่าที่เราทำการ ผสมเกสรไปก็ได้ผลเหมือนกันครับ ดู แต่ไม่รู้ว่าช่วง สงกรานต์นี่ลมแรงขนาดไหนด้วยครับมียอดหักบ้างอะไรบ้างด้วย เดี๋ยวเราจะแต่งกิ่ง ให้ดูสวยงามกว่านี้หน่อย ดูครับ โอเคครับ สวัสดีครับ หลังจากเราทำการ เด็ดแขนงครับออกนะครับ ว่าเราไม่ได้ดูแล นานเลย นี่เราก็มาปรับแต่ง นะครับ ก็มีลูกละ ก็ ตัดยอดนะครับ ก็ไม่รู้ว่าไม่ได้นับใบนะครับปกติเขาก็ไว้ประมาณยี่สิบสองถึงยี่สิบห้าใบนะครับ เราก็เอาเอาไว้ก่อน นะครับ หลังจากเรา ผสมเกสรไปสิบกว่าวันนะครับเขาจะได้ลูกประมาณนี้ แต่จริงๆมันต้องใหญ่กว่านี้ครับเพราะว่าเราไม่ได้เด็ดแขนงออกนะครับ เดี๋ยวเสียโอกาสไปหน่อยนึงเพราะว่าพอดีเราหยุดนะครับ นะครับ ลูกก็จะประมาณนี้ ครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องบำรุงปุ๋ยให้มันอีกหน่อย จะได้ลูก โตนะครับ นะครับ นี่ครับ ลูกใหญ่เหมือนกันนะครับ ต้นนี้ เสียดายครับต้นนี้ พลาดไปหนึ่งต้นนะครับไม่มีลูก ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูเรา เอาไว้เพื่อความสวยงามนะครับ จริงๆช่วงวันหยุดพอดีเป็นวันที่ ดอกออกพอดีนะครับ ช่วงผสมเกสรพอดีเลยเรา ผสมเสร็จแล้วเราก็ กลับบ้านเลยครับ นะครับเราก็เลย ยังดีที่ไม่ติด ติดก็ถือว่า ตอนที่ใส่ก็ประมาณต้นละ สองดอกนะครับ ก็ติด ติดเหมือนกันบางต้นก็ดอกเดียวถือว่า เปอร์เซ็นต์กัน ติดลูกดีมากครับ นะครับ ให้ดูความสวยงาม จากเมื่อกี้ที่เราจะไม่แต่งนะครับจะเลื้อยเต็มเลยนะ ครับผม นี้ก็ดู โอเคมาก สวยงามมากครับ เรามาดูอีกทีนะครับว่า จะโตขนาดไหนนะครับ ติดตามชมนะครับ ตามชมด้วยนะครับ Rockpart Smart farm นะครับ